ถ้าคุณอยากทำธุรกิจออนไลน์ ในยุคที่คุณไม่พร้อมเสี่ยงเรื่องของการลงทุน ไม่อยากเป็น 85% เหมือนคนส่วนใหญ่ที่ไปไม่ถึงเป้าหมายของการทำธุรกิจ เพราะคุณรู้สึกว่าเหนื่อย ยาก เสียเวลา คุณจำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบของการทำธุรกิจครับ เพราะปัจจุบันการทำธุรกิจบนออนไลน์เป็นเพียงแค่ทางรอด แต่ถ้าคุณหาหนทางรวยครับ คุณจะต้องทำธุรกิจบนแพลตฟอร์มเท่านั้น การเลือกแพลตฟอร์มที่ดีครับ จะช่วยให้คุณสนุกกับการสร้างรายได้ และมีเวลาได้ใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น แน่นอนที่สุดครับ ต้องลงทุนน้อย หลักร้อยก็ต้องสามารถสร้างธุรกิจได้สำหรับ Ultimax The Platform ครับ เราคือแพลตฟอร์มที่แตกต่างและไม่เหมือนใคร เราคือผู้นำด้านกลยุทธ์ที่จะทำให้พ่อค้าแม่ค้า คนที่ทำธุรกิจบนออนไลน์เนี่ยเติบโต ด้วยจุดยืนในการทำธุรกิจที่มีเอกลักษณ์ครับ จะต้องสะดวก สนุก และทันสมัยด้วยเทคโนโลยี AR และ AI ครับ ที่ผสมกับทุกๆ ฟังก์ชันการทำงาน จึงสามารถแก้ไขได้กับทุกๆ ปัญหา ซึ่งช่วยให้พ่อค้าแม่ค้า คนที่ทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้น สิ่งที่คุณจะได้รับจาก Ultimax The Platform ก็คือ One Stop Service ครับ เป็น Dropship แบบ All in One ที่ทำให้คุณเนี่ยทำธุรกิจโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้า และไม่ต้องเสียเวลาในการไปจัดส่งสินค้าอีกต่อไป เราจัดการให้กับคุณตั้งแต่ขั้นตอนของการเลือกสินค้าครับ เราเลือกสินค้าที่ตลาดต้องการ คุณภาพดีและสามารถทำกำไรได้ตามสมควรครับ และนอกจากนี้ครับ ระบบของเรายังมี e-learning ที่คอยสอนครับ ให้คุณทำธุรกิจได้อย่างถูกทิศทาง เริ่มตั้งแต่มือใหม่ไปจนถึงมืออาชีพ ซึ่งตรงนี้ครับจะช่วยให้ทุกคนสามารถหาลูกค้าใหม่ๆ ขยายฐานลูกค้า และก็สร้างทีมขายได้โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินค่ายิงแอดโฆษณาเลย นอกจากนี้ครับ Ultimax The Platform ยังสนับสนุนในเรื่องของงบการตลาดครับ เพื่อทำให้สินค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักและทำให้คุณทำงานง่ายมากยิ่งขึ้น และเมื่อใดก็ตามครับที่คุณมีลูกค้าอยู่ในมือแล้วนะครับ คุณสามารถใช้ระบบ Back Office ที่ทางแพลตฟอร์มของเราจัดเตรียมไว้ให้กับคุณครับ ในการ Key Order กับลูกค้านะครับ และหลังจากนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราครับ Ultimax The Platform จะทำหน้าที่ในการจัดการบริหารคลังสินค้า จัดเตรียมสินค้าแพ็คและส่งสินค้าให้กับลูกค้าของคุณ นั่นหมายความว่าคุณสามารถสร้างรายได้ได้โดยที่คุณอยู่ที่ไหนก็ได้ครับบนโลกใบนี้ และนอกจากนี้ครับเรายังมีโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อส่งเสริมการขายให้กับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับในแพลตฟอร์มของเราเกิดจากการวิเคราะห์ข้อมูล Database ขนาดใหญ่ครับที่ตึก Big Data ซึ่งทำการค้นคว้าและพัฒนาเพื่อทำให้ธุรกิจของเราเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ และสิ่งสุดท้ายครับที่คุณจะได้รับก็คือทีม Assistant ครับ เราจะมีระบบทีมผู้ช่วยที่เป็นเหมือนผู้ช่วยในการทำธุรกิจให้กับคุณ ในการนำเสนอข้อมูลของสินค้านำเสนอข้อมูลของธุรกิจ และช่วยคุณปิดการขายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นี่คือเหตุผลครับที่คุณจะต้องเลือกที่จะประสบความสำเร็จกับ Ultimax The Platform ผมเดี่ยวธีรพิชชำนาญกุลผู้ก่อตั้ง Ultimax The Platform ยินดีให้คำแนะนำครับ แล้วพบกันในห้อง Ultimax Intro ครับ